ท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อเดินทางมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับคุณพ่อทองลาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ยินว่าพ่อทองลานี่ฝันเห็นผีตายโหงค่ะผีผูกคอตายเนาะอยากไปเกิดว่าซั่นบอกเลขพ่อทองลาค่ะท่านผู้ชม3ตัวแล้วก็2ตัวเนาะเรื่องราวความฝันของพ่อทองลาสิเป็นจังใดเพิ่นสิได้เลขผีตายโหงมาฝากท่านผู้ชม FC ทางบ้านตัวใดเดี๋ยวมารับชมรับฟังนำกันเนาะ ให้คุณพ่อท่องล่าเว้าให้ฟังค่ะท่านผู้ชมนั่งท่าเฮาอยู่นี่เรียบร้อยแล้วค่ะหวัดดีค่ะคุณพ่อท่องล่าหวัดดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลาครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะพ่อัทอง
บ
สวัสดีค่ะพ่อ
ลาสวัสดีค่
ค่ะ
ท่อง
ะ
สวัสดีค่ะ
ล่า
สวัสดีครับ
พ่อทองลาค่ะ
สวัสดีครับ
ตามต่อคนฝันแม่นครับ FC งวดก้อนๆครับ324 324 324มีโชคใหญ่ครับ FC ต้องติดตามพ่อทองล่าเนาะเอาฝันแนวไหนก่อนครับคุณพ่อทองล่าเว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับ
ฝันเห็นคนตาย
ฝันเห็นคนตาย
ครับ
คนตายคนตายก็บ่แม่นตายธรรมดาตายผูกคอตายว่าซั่นแหม
ครับ โอ้ผูกคอตาย
ตายผิดธรรมชาติแม่นเพิ่นมาบอกเลขเพิ่นจะกินเหล้า
ครับ ครับ
ผูกข้อตายนี่เฮี้ยนเนาะครับเนาะ
แม่นแต่ว่าเขาก็ได้เลขหลายนำกันหลายหลายงวดเด้
ครับ
อืม
แต่ตายใหม่ว่าซั่นแหมตายใหม่เขาได้เลขนำหลายเด้
โอ้ นี่คนหัวจักกันบ่ครับนี่
แม่นคนใกล้กันว่าซั่นแหม
อยู่ใกล้กันเลย
อืมครับ
แม่น
ผู้ชายหรือผู้หญิงครับที่ผูกข้อตายนี่
ผู้ชายผู้ชายครับ
โอ้คุณเป็นผู้ชาย
แม่นคนประมาณอายุ30กว่านี่32 33นี่ล่ะ
อ๋อ
คนยังหนุ่มๆอยู่ได้ผูกคอตาย
เอา
ครับ
ไปดีแต่เพิ่นอาจจะมีเรื่องของเพิ่นเนาะครับเนาะ
แม่นเป็นนำครอบครัวเพิ่นบ่สมบูรณ์หรือจั่งใดล่ะ
ครับครับ
อันเพิ่นก็ฝันว่าเพิ่นหนีไปไสบ่ได้ว่าซั่นแหม
ครับ
คนตายนี่คนตายโหงนี่หนีไปไสบ่ได้
วนเวียนอยู่หั้น
ว่าง่ายๆว่าสิแม่นเขาบ่ให้ไปไสมาไสบ่จักสิแม่นสิให้อยู่กับที่ว่าซั่นแหมก็สิอยากไปเกิดนำว่าซั่นล่ะก็เลยมาบอกเลขว่าซั่นแหม
ผีตายโหง
แต่ครับแต่คนทำลายตัวเองผูกคอตายนี่ดวงวิญญาณนี่มักจะไปไสบ่ได้นะครับตามที่บ่าวแอมเราทงผู้ยินมาครับอาจารย์เนาะครับเนาะ
แม่นเพิ่
เพิ่นเว้าสู่ฟัง
นก็ว่าจั่งซั้นล่ะว่าไปไสมาไสบ่ได้เดะก็อยู่หม้องเก่าเพิ่นว่า
ครับ
อยู่ในเรือนอยู่ในซานนี่ล่ะแต่เจ้าบ่เห็นข้อยเพิ่นว่านะ
โอ
อื้ มยังวนยังเวียนอยู่
ยังวนยังเวียนอยู่ในสถานที่เก่า
ครับ
อยู่เรือนอยู่ซานหม้องเก่าว่าซั่นแหม
ครับ
บัดนี้เฮ็ดจั่งใดน้อก็อยากหนีอยากหนีหนีจากหม้องเก่าเพิ่นว่า
ครับ
อืม ครับ
อยากหนีไปเกิดผุดไปเกิดไปหม้องบ่เคยไปพู้นนะเพิ่นว่า
แม่นตายแล้วดวงวิญญาณก็วนเวียนอยู่เรือน
แม่น
ว่าสิได้หนีไปหม้องอื่นก็ยังบ่หนีอยู่
บ่หนี
โอ้นี่ล่ะครับ FC
ไปบ่ได้
เนาะ
บ้านนี้เพิ่นเข้าบ้านได้บ่
เขาวานก็เขาบ่ได้
สินั่งอยู่หั่นล่ะเนาะ
ก็สินั่งวนเวียนอยู่ข้างเรือนข้างซานไปซั้นแหม
อืม ป้าบนถามต่อไปครับป้าบนคนอีสาน
เพิ่นวนเวียนอยู่ข้างบ้าน
แม่น
ในบ้านก็เข้าบ่ได้
เขาบ่ได้เขาบ่ให้เข้า มีแนวกันไว้เขาว่า
มีแนวกันไว้
แม่น
เป็นเจ้าที่บ้านนะครับเนาะ เจ้าที่เจ้าทางอยู่ในบ้านก็มีของรักษาล่ะครับ FC เอ้า บ่เป็นการเสียเวลาครับเว้าถามข่าวถามข่าวพอซ้ำหนึ่งแล้วก็ต้องมาเข้าตัวเลขกันเลยครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาผี ผูกคอตายผู้ชายตัวนี้เพิ่นมาให้สองตัวหรือสามตัวครับเพิ่นบอกแนวใดครับ
ให้ทั้งเพิ่นว่าให้ เพิ่นให้ทั้งเด็กน้อยเด็กใหญ่เพิ่นว่า
โอ้ให้ทั้งเด็กน้อยเด็กใหญ่
แม่น
เด็กน้อยก็ต้องสองตัวแล้วเนาะครับ
แม่นก็
เด็กใหญ่เนี่ยก็คือ
สามตัว
สามตัวอ่ะ ครับ ตัวไหนครับ
เพิ่นว่าเพิ่น อยากไปเกิด อยากให้ตักบาตรญาติผู้แข็งนำแน่เพิ่นว่า
บ่ยากครับบ่ใช่ปัญหาเลย
มันเพิ่นก็สิบอกตัวดีเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นว่า ตัวดีมันมาแต่ไสก็นี่ล่ะนำข่อยเนี่ยตัวดี
ครับ
เพิ่นว่า593เพิ่นว่า ตัวใหญ่เด้อนี่เพิ่นว่า
593ครับ
แม่น
593เอาป้าบนคนอีสานจดเตรียมปากกามาจดไว้เลยป้าบนคนอีสาน
ค่ะ
593
593
ตัวน้อยเพิ่นว่า81เพิ่นว่า
81
แม่น
81
แม่น81
ค่ะ สองตัว 81
811หรือ 81
ค่ะ 8118เนาะ
8 8118ครับ FC บ่แม่น8บ่แม่น811
ค่ะ
81
81
แม่น ตัวน้อยเด้อ
ตัวน้อย81ครับ
81นั่นนะครับ81
ครับ
เพิ่นให้สองตัวนี่เด็กหนึ่งตัวหนึ่งคือเด็กหนึ่งสองตัว
ก็ได้
หนึ่งตัวเดียว
เพิ่นเขียนให้เลยบ่หรือเพิ่นเว้าออกมา
81เนาะ
เพิ่นเขียนให้เด้อ
ครับครับครับ
เพิ่นว่าเพิ่นอยากไปเกิดนะ อยู่หม้องเก่าหลายก็หนหวยเพิ่นว่า
หนหวยแล้วเนาะครับเนาะตายไปแล้วก็ยังวนยังเวียนอยู่นึกว่าสิไปสู่ภพภูมิอย่างอื่นก็มาวนมาเวียนอยู่นี่ล่ะครับผูกคอตายเพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็ปัญหาทุกอย่างมันก็มีทางออกเบิดทุกอย่างเนาะครับเนาะ
แม่น เพิ่นก็จะว่า สิไปบุญได้ศีลนี่ล่ะเพิ่น ว่าเพิ่นเฮ็ดผิดไปแล้วนะ
โอ้ครับ
เพิ่นก็จะขอส่วนบุญนำว่าซั่นแหม
ครับครับได้ครับผม ขอให้มาตรงๆเนาะ
ครับ
ครับผม เอ้ามีหยังไปสิถามอีกจ่าป้อ บ่าวแต้มพารวยต้องมีสามดาวปลาบนคนอีสาน
คือสิบ่มีหยัง
บ่ค่ะ
บ่มีหยัง
ถามแล้วเด้
เบิดแล้ว
ถาม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เอาบ่มีหยังถามก็เอาซ้ำนี่ล่ะครับเดี๋ยวสิโชว์ตัวเลขให้แคปหน้าจอถือไว้นะครับ คุณพ่อทองล่าให้ตัดเลนเนาะ
ครับ
FC อย่าลืมนะครับในเลขเก้านี่หมุนขึ้นเป็นเลข 6นำครับครับครับ593หรือว่า563
หมุนเมืองทานโชคมันหมาน
8118ครับกันนำจักหน่อยครับขอบคุณครับพ่อทองล่าครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะคุณพ่อทอง
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
ครับ
พ่อทองหลา
ลา
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวสิโชว์ตัวเลขให้ FC เบิ่งใกล้ๆครับแคปหน้า
ท่านผู้ชมเป็นตัวเลขของพ่อทองหล้าเนาะค่ะเนาะ59381ค่ะ ประจำงวดวันที่16สิงหาคมพศ2568ค่ะ ผีตายโหงค่ะผูกคอตายเนาะอยากไปเกิดใหม่ว่าซั่น บอกเลข3โตวค่ะ59381โชคหมานกับตัวเลขของพ่อทองล่าเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะเป็นหนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะนมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างหนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์มาพิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสีมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่ช้างต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานาบแต่ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด ว่าจะขนช้างหนังช้างประกับช้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูกมันเลี้ยงช้างอยู่สีอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวด ผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่
ค่ะ
สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่ช้าง พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
สาธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีเผิ้งน้องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าฮ้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตา สงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซ่อยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ